คน ใครที่เข้ามาล่างหน่อย ขาดอีกแค่ 100 คนได้ กำยานประจำวันนี้อาจารย์กฤษณะขอตีเป็น 417 นะครับ 417 นะ 417 นะครับ ทุกคนพิมพ์ขึ้นมาครับ 417 447 แล้วก็ 477 นะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วย กำยานประจำวันนี้ได้แก่ 417 ลาวพัฒนา นะ ขอการกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างหน่อยทุกคน เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตาราง เป็นตารางแล้วก็งบน้อยนะครับ จะเป็นแนวทางของตารางแล้วก็งบน้อย ใครที่อยากได้แนวทางของตารางแล้วก็งบน้อย วันนี้อาจารย์มีให้ด้วยนะ วันนี้อาจารย์กฤษณะมีให้ด้วยสำหรับงบน้อย เดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับ ขอการเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างอีก 100 คน ถ้าครบ 100 คนอาจารย์จะให้งบน้อยวันนี้ทันทีนะ จับตาดูงบน้อยอาจารย์ให้ดี เพราะว่างบน้อยของอาจารย์นั้นเข้าบ่อยมาก 417 447 แล้วก็ 477 พิมพ์ขึ้นมาก่อนครับ สำหรับตัวแปร ตัวตัดเล่นนะครับ ตัวตัดเล่นประจำวันนี้คือ 41 17 แล้วก็ 47 นะครับ ตัดเล่นประจำวันนี้คือ 41 17 แล้วก็ 47 นะ วันนี้อาจารย์ชอบมากคือเลขอะไร อาจารย์ชอบ 47 อาจารย์ชอบ 47 มากๆ ขอให้มานะครับ ขอให้มา ขอให้โดน ขอให้ปังนะ 1,444 คน พิมพ์คำว่างบน้อยขึ้นมาครับ พิมพ์คำว่างบน้อยขึ้นมา ต่อไปจะเป็นตารางการคำนวณนะครับ นี่คือแนวทางของลาวพัฒนา อ.กฤษนะ วันนี้ขอให้มาเลขธูปอีกนะครับ เลขธูปแตกบ่อยมาก วันนี้ก็ขอให้มาอีกนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างให้เลยนะครับ กดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเด้อ ลิงก์ด้านล่างที่ปักหมุดให้ อาจารย์ขอการกดเพิ่มเพื่อนอีกแค่ 100 คน อาจารย์กฤษณะขอการกดเพิ่มเพื่อนอีกแค่ 100 คนเท่านั้นนะครับ สำหรับลิงก์ด้านล่างที่อาจารย์ปักหมุด อ่ะ ต่อไปอาจารย์ได้เลขข้อสรุปแล้วนะครับ ได้เลขสรุปแล้วต่อไปเนาะ ทุกคนพิมพ์คำว่าตารางขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตารางก่อนนะครับ ตารางวันนี้อาจารย์คำนวณได้เป็นเลขนี้ครับ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับนี่คือตารางลาวพัฒนาของอาจารย์ตารางลาวพัฒนาใครเห็นชัดเจนช่วยพิมพ์คำว่าชัดเจนให้อาจารย์หน่อยใครเห็นตารางลาวพัฒนาชัดเจนนะครับพิมพ์คำว่าชัดเจนให้อาจารย์หน่อยนี่คือตารางลาวพัฒนานะตารางลาวพัฒนาประจำวันนี้ครับอ่ะทุกคนแคปครับ 1,240 คนสำหรับ FC ท่านใดที่บอกว่างบน้อยนะสำหรับ FC ท่านใดที่บอกว่างบน้อยวันนี้อาจารย์บอกให้ว่างบน้อยตัวไหนนะงบน้อยประจำวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวรออาจารย์แป๊บหนึ่งกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างครับขาดอีก40คนขาดอีก40คนขอการกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างอีก40คนครับถ้าครบ40คนแล้วเดี๋ยวให้งบน้อยทันทีเลยนะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแคปก่อนจับตาดูเลข3ตัวให้ดีจับตาดูเลข3ตัวอาจารย์กฤษณะให้ดีนะครับชัดเจนนะครับนับ1นับ2นับ3แอดมินอาจารย์ส่งแนวทางแล้วก็งบน้อยลงไปก่อนนะครับส่งแนวทางแล้วก็งบน้อยลงไปก่อนตามนี้นะครับ 1,150 คนนะฝากกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างด้วยอ่ะต่อไปเป็นงบน้อยครับงบน้อยลาวพัฒนาประจำวันนี้นะครับงบน้อยลาวพัฒนาประจำวันนี้ได้แก่นี่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแอดมินลืมแคปให้อาจารย์สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยต่อไปจะเป็นงบน้อยนะครับลิงก์ด้านล่างนะทุกคนอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะครับไปหาซื้อไปหาแทงกันได้นะครับอ่ะได้ละงบน้อยงบน้อยลาวพัฒนาครับวันนี้อาจารย์ชอบที่สุดคือ24กับ73แล้วก็26นะครับ24 73แล้วก็26นะครับสำหรับงบน้อยลาวพัฒนาประจำวันนี้นะอาจารย์ชอบมากเลยคือ24แล้วก็73นะครับ24 73ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาด24กับ73ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดนะบอกแล้วนะครับ24กับ73ทุกคนห้ามพลาดอ่ะสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาลงจากไลฟ์สดแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะครับว่าการกดเพิ่มเพื่อนเท่าไหร่รีบแคปครับงบน้อยนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะขอบคุณมากครับ
เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดี ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินนำเด้อจ้า จะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ